เทียบอีกรูปชาวเน็ตจับโป๊ะรอยสักแตงโม นิดากับรูปของแซนทำไมหายไป กลายเป็นที่ถกเถียงกันในโลกโซเชียลสำหรับรูปภาพของแตงโม นิดาที่ทางด้านแซนนั้นหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือเกิดเหตุยืนยันว่าเป็นคนถ่ายรูปนี้เองโดยให้เหตุผลว่าเห็นว่าสวยดีก็เลยถ่ายเอาไว้และส่งให้แค่ตำรวจกับเพื่อนไม่กี่คนเท่านั้นไม่รู้ว่าหลุดไปได้อย่างไร และหลังจากนั้นก็ได้มีการนำรูปภาพของแตงโมในท่าต่างๆมาเปรียบเทียบกับรูปของแซน ซึ่งหลายเสียงนั้นส่วนใหญ่ในสังคมมองว่ารูปร่างยังไงก็ไม่ใช่แตงโม รวมถึงทางด้านของเบิร์ดนั้นก็ได้นำคลิปของแตงโมครั้งที่เคยไปเที่ยวด้วยกันลงใน IG ในเวลาไล่เรียกันอีกด้วย ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตนั้นก็ไม่ปล่อยผ่านไปอย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ มีการขุดเอารูปใน Instagram ของแตงโมนั้นขึ้นมาเพื่อพยายามเปรียบเทียบกับรูปของแซนอยู่เรื่อยๆ โดยส่วนมากนั้นจะโฟกัสไปที่รอยสักบริเวณด้านข้างลำตัวของแตงโม ซึ่งก็มีอยู่รูปหนึ่งที่แตงโมนั้นใส่ชุดว่ายน้ำเว้าช่วงเอวและด้านข้างคล้ายกับชุดที่ใส่ลงเรือ ซึ่งมองเห็นรอยสักได้อย่างชัดเจนผิดกับรูปของแซนที่ถึงแม้ว่าจะเป็นรูปถ่ายที่เปิดด้านข้างทั้งตัวแต่กลับมองไม่เห็นรอยสักดังกล่าว ส่วนอีกด้านของชาวเน็ตนั้นก็แสดงความคิดเห็นว่าต่อให้รูปนี้เป็นรูปของแตงโมจริงๆก็คงไม่มีเพื่อนคนไหนที่จะถ่ายภาพมุมนี้ออกมาและมีการส่งให้กับเพื่อนดูอย่างแน่นอน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ